สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
กล้วยค่ะ
จ้าวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงสแลกผู้หญิงนะคะ เป็นงาน USA ล็อต RK ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 3,000 บาทนะคะจำนวนชิ้น100 ตัวบวกลบตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ30 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า
30 บาทไม่ขายเหรอคะพี่เอ๋ไม่ขายอีกแล
ไม่ขา ย้
ว
ไม่โอ้มามือแรกมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
กลับมาขายก่อนขายเท่าไหร่
มือหนึ่งมือหนึ่งก่อนเอามือหนึ่งก่อนอันดับแรกมือหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นเกงสแลกตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเมื่อวานนี้จัดเต็มค่ะโปรวันแรกวันนี้วันที่2เราก็จะโปรอีกค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า
ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ปกติราคา 3,000 บาทเราว่าคุ้ม
คุ้มค่ะ
ไม่ขาย
บ่ขายอีกแล้ว
ไม่ขายสำหรับสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปเลยในราคา 2,500 บาท
ป้า
2,500 บาทเอาไปเลยในราคา 2,500 บาทลดต่อกระสอบ
ค่ะ
500 บาท
ปัตโต
จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง30 บาท
ไม่ขายอีกแล้ว
ลดเหลือ 25 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห
ป๊า
ต้นทุนจะเหลือเพียง 25 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
สำหรับสมาชิกบัตรเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะถามว่าลูกค้าใหม่อยากได้ราคาโปรนี้ทำยังไงเอ่ยพี่เอลคะ
ใช่ค่ะ 2,000หาเท่าใดได้20,000เนาะ
2,500นะคะ
แปด
8 กระสอบ
8 กระสอบ
8กระสอบนะคะลูกค้าค่ะได้เป็นสมาชิกบัคเลยทันทีนะคะได้ราคาโปรโมชั่นไปเลยนะคะกระสอบ่ละ 2,500 บาท
ใช่ ค่ะ ใช ค่ะ แต่ว่าเช็คสต็อกก่อน
อ่ะค่ะ
ว่ามีถึงหรือเปล่านะลูกค้าจะเอาง่ายๆพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคแล้ว 3,000 ไม่ต้องโอนมาค่ะลูกค้าจ๋าโอนยอดเพียง
ค่ะ ค่ะ
2,500 บาทพอ ขอให้เป็นรหัสนี้ค่ะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้รับตามรีวิวก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่าย
ค่ะ
3,000 3,000 3 3 3 3,000 พัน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 ้
โอ ย
ไม่ขายค่ะ
ไม่ขายอีกแล้ว
ขาย 2,500 บาทพอ
2,500 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าโอนมาแค่
ดูค่ะ
2,500 เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องทรงค่ะกล้วย
ค้าทรงค้าไซส์มาให้เลยลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีค่ะเอวยังยืดก็มีนะพี่เอ๋เมื่อกี้
มีค่ะมี
มีเหมือนกันผ้ายืดก็มีผ้าสกินนี่ก็มีนะคะลูกค้าค่ะนิดหน่อย
ใช่ค่ะอาจจะมีมาบ้างแต่ว่าหลักๆของเขาก็จะเป็นเนื้อสแลกค่ะใส่ทำงานได้
เป็นเนื้อสแลกใช่แล้ว
ใส่ได้ทุกอย่างค่ะแล้วแต่ลูกค้าอยากใส่สะดวกอยากใส่ค่ะลูกค้าจ๋าส้มขากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาดงขาเดฟมีมาหมดเรื่องไซส์ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ XL นะคะมีขาหมานะลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่ามีกี่ท่าน
ค่ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะลูกค้าจ๋าวันที่6ค่ะ เหลือไม่กี่วัน
เดือน 6อ่ะอีกกี่วันคะเนี่ย 3-4 วัน
เหลือ4 วัน
3-4 วันเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ
4 วันเท่านั้น แต่ว่ากดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
มีตั้งแต่กี่แชร์กดเข้าไปก่อนค่ะลูกค้าจ๋าเปิดให้โลกรู้ให้โลกรับรู้ไปเลยว่ามีบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋ามีกี่แชร์แชร์ให้หมดเดี๋ยวเรามาแจกยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคเราไม่ได้แจกเป็นตัวนะ
ค่ะ ว่า ใช่แล้ว ค่ะ
ไม่ได้แจกเป็นคู่นะ
ใช่แล้ว
ไม่ได้แจกเป็นใบนะ รับมา 45 กิโลเราแจก
ยกแพ็ค เราแจกยกแพ็ค
45 กิโล อันนี้เราให้สำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงวันที่ 6 เดือน
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ
6 แต่ถ้าวันที่ 6 เดือน 6 ไม่เข้ามา F
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์ค่ะกล้วย
ใช่ค่ะ
นัดกันเลย
ขอแค่2เงื่อนไขเท่านั้นขอแค่ลูกค้าเป็นแฟนตัวยงของทางเพจบัคและเข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
F ให้เร็วให้ไวให้ทันนะคะลูกค้าขาเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ไม่เคยซื้อเราก็ให้เคยซื้อเราก็ให้แต่ชอบมากนะอุ้ยอยากทำแบบนี้มากค่ะกล้วย
ให้ค่ะ ให้เหมือนกันค่ะ ยังไงคะ
ถ้าไม่เคยซื้อนะลูกค้าจ๋าลองคิดตามนะบ้านหลังนึงมี5ท่าน
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์เป็นแฟนตัวยง 5ท่านป้ากล้วยถ้าเราให้45กิโล5ลูกนะป้า
อ่า ค่ะได้5รางวัลเลยนะได้5 รางวัลนะคะ
เอาไปขายตลาดนัดอันนี้คือบริษัทบัคของเราใจดีนะลูกค้าจ๋าแจกนะแจกนะลูกค้าจ๋าค่าขนส่งลูกค้าจ่ายเองปลายทางถ้าได้5กระสอบค่ะกล้วยป้าถ้าได้ 5ถุงค่ะกล้วย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห โอ้ คุ้มมากใช่แล
เปิดร้านไม่ต้องลงทุนค่ะกล้วย
้ว
สามารถหาอาชีพเสริมได้แค่กติกาง่ายนิดเดียวค่ะกดไลค์กดแชร์ขอให้เป็นแฟนตัวยงป้า
ใช่แล้วค่ะ อ
ง่ายปะนี้เนาะ
ขอแค่เป็นแฟนตัวยงแค่นั้นเอง
พี่อยากซื้อโทรศัพท์สักประมาณ50เครื่องค่ะกล้วย
ลงทุนซื้อโทรศัพท์
ลงทุนซื้อโทรศัพท์สัก 50 เครื่องได้ปะ
พี่แอลค่ะ ไม่ได้เกินไปอันนี้ก็เกินไปนะคะ
ไม่อ๋อไม่ได้ แต่ว่ามีลูกบอกลูกค่ะ
ค่ะ
มีหลานบอกหลานแช้ร์ไปให้เพื่อนรู้เผื่อเพื่อนจะแชร์นะลูกค้าค่ะกติกาง่ายนิดเดียว
ใช่แล ว แจ้งเพื่อนๆก็ได้นะคะใช่แล้วนะคะอุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยกลับมาที่ผ้าแล้วค่ะพี่แอล
ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ได้เลยกลับมาที่ผ้าของเราดีกว่าค่ะ
อ่า
3,000 ไม่ขายสำหรับสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าโอนยอด
ค่ะ
2,500 บาทพอจากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋า30
ค่ะ
บาทไม่ขาย
ไม่ขายอีกแล้ว
ไม่
บัวขายดีดี
ค่ะลูกค้าจ๋าไปเลย25 บาทป้า
25 บาทลูกค้าดูคุณภาพ
25ขาย 80ได้ไหม
ได้ค่ะ 90 100ได้เลยค่ะพี่แอลค่ะ
ขาย 70 59 2 ตัว100
ได้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าต้นทุนค่ะ
25 บาทเท่านั้นนะค่ะ
25 บาท ใช ค่ะแต่ว่าเป็นเกรด B ค่ะลูกค้าจ๋า
เกรดอะไรนะคะพี่แอล
เกรด B
โอ้โห
นึกว่าเกรด A
ใช่ค่ะพี่แอล
นึกว่าเกรด A อันมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดค่ะลูกค้าจ๋าเอวยังเสียยังใต้ซิปเสียหายอาจจะบ้าง5-20%
หนูนึกว่าเกรด A ค่ะ
ค่ะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้ว มีบ้างตามเกณฑ์บัคเราเลยนะคะลูกค้าขา
แต่ว่า ดูแต่แรก A ไหม
เนอะ
A นะ
หนูตกใจ
แต่ว่า AB ของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันทางนี้ทางนั้นให้ลูกค้ามาดูหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะ
ค่ะใช่แล้ว โอ้ยเกรดบีซาร่าค่ะ
โปรเราไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะ โปรเรามีเป็นรวมแบรนด์
หลากหลายรายการค่ะพี่แอล
โปรเรามีเป็นกางเกงยีนโปรเรามีเป็นผ้าห่มเด็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
โปรเรามีโอโยเกือบ 10 รายการ
เป็นเดทบิ๊กไซส์นะคะลูกค้าค่ะเยอะเยอะเยอะใช่แล้วค่ะ
สามารถเลือกซื้อได้ นะคะไม่ชอบตัวนี้ก็เอาเป็นรวมแบรนด์ไม่ชอบรวมแบรนด์ก็เอาเป็นเดรสไม่ชอบเดรสก็เป็นผ้าห่มเด็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ชอบผ้าห่มเด็ก
ก็จะมีเป็นเชิ้ตหนาผู้หญิงอีกทีนะคะลูกค้าขาหลากหลายหลากหลายหลากหลายมากหลายรายการ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะเกือบ10 รายการสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะทุกรายการลูกค้าจ๋าสามารถซื้อเก็บซื้อตุนได้อันนี้คือกำไรเห็นๆนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าอันไหนที่บริษัทบัคแบบว่าคืนกำไรให้ลูกค้าได้กำไรเห็นๆกับกล้วยเป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคดีๆเนาะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะนะคะ
ดี ดี
และไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะเป็นตลอดไปเลยตลอดไปนะคะเป็นตลอดนะคะลูกค้า
จริงค่ะ จริงค่ะ จริงๆค่ะจริงค่ะ เรื่องนี้จริงมากค่ะ
โอ้ ย
เป็นแล้วเป็นเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแค่10
ค่ะ
ปีที่แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็น
เช็คได้เราเช็คได้นะคะ
นะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อแต่โปรก็ได้นะลูกค้าจ๋าหรือว่า
ค่ะ
แนะนำเพื่อนนะมาซื้อก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกชื่อให้ถูกนะ
ได้เหมือนกันใช่ค่ะ
บอกชื่อให้ถูกนะลูกค้าค่ะ
รบกวนขอเป็นชื่อนามสกุล่ที่แจ้งไว้
ใช ใช่ แล้วก็เบอร์นะคะลูกค้าจ๋า
รอบที่แล้วนะคะ
โอนาวีจ้าป้าดคุมแท้
สวยๆอ่ะแต่อันเนี้ยสวยๆเกรดอะไรนะคะพี่แอล
เกรดบีค่ะ
โอ้ย
ตอนแรกว่า A ตอนแรกนึกว่า A
เนาะ
ใหม่ค่ะสะอาดเลยแต่ว่าอยากให้ลูกค้าแบบว่าเรื่องจำนวนชิ้นบวกลบนิดนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
100 ตัวบวกลบนิดหนึ่งนะคะ
อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะคะและอาจ่จะมีเป็นแบบว่าเปื้อนนิดหน่อยมีเสียหายนิดหน่อยนะคะลูกค้าค่ะประมาณ
ใช ค่ะ
5-20% นะคะ
ใช่ค่ะ แนะนำอีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคไม่ยากนะลูกค้าจ๋าอยากได้แต่หมวดนี้แหละ
ค่ะ
ไม่ขายหมวดอื่นขายงานออฟฟิศค่ะก้อยค่ะ
ใช่แล้ว
8 กระสอบเท่านั้น
8 กระสอบ
เอา 2,500 คูณ 8 ค่ะ ก็จะได้ในราคา
20,000 เป๊ะ
2,500 บาทเลยทันทีป้าคุ้มแท้
นะคะจะเหลือกระสอบละ 2,500 จากกระสอบละ
ป้า
3,000 ทันทีนะคะลูกค้าค่ะ
จากต้นทุนต่อชิ้นลูกค้าจากลด 5 บาทนี่คุ้มนะ
คุ้มนะ
อย่าเอาปิกอัพมาใส่นะ6 ล้อเลยนะลูกค้า คุ้มมาก
โอ้
คุ้มมากค่ะ
ยนะคะ
บริษัทบัคเราแบบใจดีจริงๆ
อุ๊ย พี่เอ๋ต้นทุน25มีบานาน่ามีบานาน่า
ยังไงคะพี่ได้โอนาวีที่พี่เจอนะ
หนูมีซาร่ามีบานาน่ามีโอนาวีนะคะพี่เอ๋ค่ะโอ้โหหลากหลาย
แต่ว่าพี่ว่าแบรนด์น่าจะเยอะ
ใช่ค่ะ
ทางนี้ทางนั้นให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ
ใส่แล้วค่ะใส่แล้วนะคะอุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย
คุ้มมากยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋า
ยั่วจริงยั่วจริงวันนี้ยั่วจริงนะคะลูกค้าค่ะ
ยั่วๆนะคะ ยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าหมอนี่เป็นกางเกงสแลกผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
บางตัวผู้ชายอยากใส่ก็สามารถใส่ได้ แต่ว่าเขาเป็นงานผู้หญิงนะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงสแลกแต่ว่าบางตัวจะเป็นคล้ายๆกับเนื้อ
ค่ะ
skinny นะคะคละมาบ้าง
มีปนมามีปนมา
เล็กๆน้อยๆค่ะ เรื่องโทนสีค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นดำนิดนึง เน้นโทนสีที่อะไรนะสุภาพ
เป็นสีทึมๆนิดนึง นะคะคุมโทนนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ
สุภาพหน่อยแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าดำเมี่ยงไปหมด
ค่ะอาจจะมี
มีขาวตัด มีแดงมาบ้าง
ใช่แล้ว
มีเทาบ้างนะลูกค้าจ๋าส่วนมากจะเน้นเป็นงานโทนสีดำนะคะ
ใช่แล้วค่ะอุ้ยแต่สวยนะ
แต่ว่าคุ้มมาก
เนาะคุ้มจริงๆค่ะพี่ค่ะ
ขายของผู้หญิงอยู่แล้วเอาไปเสริมเลย ยิ่งเป็นสมาชิกบัคลงทุน 2,500 บาท
เท่านั้นเท่านั้น
เท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคแล้ว 2,500 บาทเท่านั้น เอาไปขายตัวละ 60 ไปยังไงเลย
ได้เหมือนกันนะคะ
เอาไปขายตัวอุ้ยตัวนี้สวยค่ะกุ้ย
อุ๊ยพอดีเลยไหมคะ
กุ้ยได้แล้วเป็นเนื้อแบบเนื้อผ้าดีเป็นเนื้อยืดยืดเด้งๆนะคะลูกค้าจ๋าดีเลย
อุ๊ยได้ ยืดด้วย ค่ะ
ลูกค้าจ๋าดูค่ะกล้วยพี่ได้
ได้หนูก็ได้นะ
แต่ว่าพี่ว่ากล้วยได้ เพราะเขายืด
เพราะน่าจะพอดีใช
เยอะมาก
่ใช่ค่ะ
อ่ะสไตล์แบบนี้ก็มีมาอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอย่ารอช้า อย่ารอช้าลูกค้าจ๋าสามารถ
ค่ะ
F ได้นะลูกค้าจ๋าสามารถ F ได้เลยนะคะชอบกระสอบนี้ F ได้รับเป็นกระสอบใหม่ก็ดี
ได้ ได้เหมือนกัน
ทางที่ดีค่ะลูกค้าจ๋าเหมาหมด
อ่ะใช่แล้ว
เช็คสต็อกเลยขายอยู่แล้วไม่ต้องให้คนอื่นขายด้วยขายคนเดียวเลยลูกค้าจ๋า
ขายคนเดียวไปเลยนะคะเก๋ๆไปเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะเหมาหมดได้เลยสามารถเช็คสต็อกกับพนักงานขายโดยตรงได้นะคะ
อ่ะ
โอ้ยคุ้มค่ะกล้วย
เดี๋ยวค่ะเราจะไปหรือยัง เราจะไปหรือยังคะ
อันนี้เราประมาณการตะกล้องขาด้านล่าง
ค่ะ อ่ะประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะประมาณนี้เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้า ลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ป้าไม่อยากไปเลยค่ะกล้วย
อีกแล้วเหรอคะเพียว
จริงๆค่ะไม่อยากไปเลยอ่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงสแลกผู้หญิงนะคะอาจจะเป็นคล้ายๆกับเนื้อ skinny เข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นงาน USA รถ RK นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัค ราคา 3,000 บาทค่ะจำนวนชิ้น100 ตัวบวกลบตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ30 บาทค่ะ ค่ะลูกค้าจากตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจะเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ขอให้เป็นรหัสนี้นะคะ 3,000 ไม่ขาย 3,000 ไม่ขาย 3,000 ไม่ขายเอาไปเลยลูกค้าจ๋าในราคา 2,500 บาทลดต่อกระสอบเลยทันทีลูกค้าจ๋า500 บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง30 บาทค่ะลูกค้าจ๋าลดเหลือ 25 บาทเยอะๆจ้า
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฟังให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ